ครับทุกทุกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Team Fortress สอง ในเวลา สิบเก้านาฬิกาซึ่ง ผมเนี่ยอาบน้ำแล้วแต่ ผมยังไม่ได้ทำการบ้านตัวเองเลย ผมอยู่ป .สี่ นะครับ วันนี้เรามาเล่นบ้องกันดีนี่เดี๋ยวขอปรับหนึ่งมันรู้สึกมันเล็กเกิน เออ นี่นี่นี่มาลองกันว่าโทรศัพท์จะลื่นแค่ไหนกันนะครับ โอ้โหว้าโอ้ใช้บ้องบ้องบ้องว้าอุ้ยเฮียตกใจมั้งโอ้โอ้ยสะดุ้งเลยกู โอเคมาเริ่มใหม่กันดีกว่าดูเหมือนว่าผมต้องดันรถนี้ไปเรื่อยๆนะ แต่ผมให้คนอื่นดันดีกว่า ผมจะไปสู้ ไม่รู้กูจะตายตอนไหนกัน แต่ขอยิงมัวเผื่อมันมีคนเป็น spy ไง ยิง ผมเคยแบบเผลอใช้ Soldier แล้วก็เผลอยิง spy อย่างนั้น spy ก็ตายเว้ยโคตรโง่เลยเอ้ยเมื่อกี้เห็นคนแล้วเห็นคนแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วโอ้ย what the fuck โอ้หาไม่เจอหาไม่เจอโอ้โอ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้สัตว์เอ้ยมันแหลกเกินไปลองปรับเหลือหนึ่งสิมันจะลื่นขึ้นก็ได้โอ้โหไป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 นี่ผมลองใช้ปืนเล็กมันก็ปืนใหญ่นี่หว่าเราใช้แบบ ชื่อปืนชื่อเฮียอะไรว่าลืม ช่างมันเถอะไปช่วยไปด้วยเว้ยเดี๋ยวไม่เห็นไม่เห็นมันมันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็นโอ้โหโอ้ยมีด้านล่างอีกมีด้านล่างโอ้ยบ้องดูบ้องบ้องดูตีตีไม่โดน ไม่โดนกูจะตายเพราะบล็อกเดียวเลยยิงเอ้าโอเคหาไม่เจอนะโอ้โหมานี่มาแล้วมาแล้วโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยิงมั่วแล้วตอนนี้ยิงไม่โดนแล้วโอ้โอ้เหมือนว่าเฮ้ยตกใจหมดเลยมันพุ่งไปด้านหลังเฉยเลยโอ้โดนโดนเยอะเหลือเกินโอ้โหฮะก็ไปทำอะไรใต้นั้นอ่ะมีมีที่วาร์ปไหมไม่รู้อ่ะแต่สู้ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเขาน่าจะวางที่วาร์ปแหละเอนจี้ลองลงลงไปดูกันหนึ่งอืมเดี๋ยวไม่อยากไม่อยากลงก่อนบ้องบ้องไว้คนนี้เรียบร้อยว้ายเหี้ยโอ้ โอ้ สะดุ้งเฮือกเลย มาดูกันดูว่าเขาจะวางมัน เขาจะวาง teleport แล้ว โอ้มันนานมากมันนานมาก ดูเหมือนว่าจะต้องสู้ไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะ ไม่รู้เขาจะวาง teleport ตั้งแต่เมื่อไหร่เขาจะวาง teleport มี sentry ตรงนี้ด้วย ไม่มีใครมาถึงตรงนั้นเลยนะ sentry ไม่ไม่ยิงเลยอะ เราไปดันกันต่อดีกว่า โอ้ดันดันไม่ได้ตรงตรงยิงก่อนละดันดันดันเออ อุ้ยหัวขาดเลย โอ้โหพระเจ้าช่วย โอ้ ลองลองดูดิมีตัวไม่มีตัวดีๆเลยอ่ะเราเราใช้ตัวละครเออทำไงนะลืม เออกดกดตรงนี้ก่อนกดสีไม่ใช่แล้วกดตรงไหนวะ เมื่อไหร่จะได้เออคือโอเคได้ละ จะมีบางครั้งที่ผมพูดผิดคือผมพูดเร็วเกินจนลิ้นตัวเองพันอ่ะ วันนึงนะ Let's go ไปเลย go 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 อืม อืมเออไอ้โซเจอร์ดีกว่า โอ้มึงเดินไกลเหมือนกันนะเนี่ย ดีกันที่เอาตัวนี้มา โอเคมาตรงนี้แล้วมาถึงตรงนี้โอ้ ยิงยิงโอ้โอ้ โหติดไฟตาย สัตว์เอ้ย กากชิบหายเลยกู เนี่ย อือหือเต็มหน้าตบตา ไม่เจอเจอแล้วเจอแล้ว ว่าไปใต้สะพานหรือเปล่า วับเลยเออวับแล้วโอ้โหใต้สะพานกินด้วยแล้วขึ้นไปเลยว่ะ ว้าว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 ไม่ไม่ไม่ตายกันเลยตัวชักกระดิ่ง ลิ้นพันหมดแล้ว โอ้ ลงมาเริ่มใหม่แล้วลงวาร์ปวาร์ปที่เดิม แต่ว่าโอ้นั่นไงกูว่าแล้วห้ามวาร์ปดีกว่ากู เฮ้ย เหนื่อยจังเลยมันถึงนิ้วเนี่ยเหนื่อยจังเลยควบคุมเยอะ มันนานมากเลยนะเว้ย โอ้โหโอ้โหมันโอ้โอ้ย จากกันหน้าก่อนด้านด้านหลังค่อยว่ากัน What the hell dude โอ้โหติดติดติด โอ้ เต็มหน้าเต็มตาโอ้อยู่นี่แล้ว โอ้โห damage เข้าน้อยมาแล้วหวังว่าเขาจะตายนะไม่กูเนี่ยตาย โอ้แบงเลยโอ้ตายคู่เลยโอ้โหมีเยอะซะด้วย ดูเหมือนว่าทีมผมอาจจะไม่ชนะแล้วแหละ เพราะเขาไม่ทำอะไรเลยไงไปนู่นนะ ไปไปด้วยโอ้ยอ๋อที่วับอันไหนอีกเนี่ย ไม่รู้มันจะพาผมไปไหนแล้วกันนะ อ๋อมาอยู่ตรงนี้ และถ้าเกิดมันคาดการอาจจะมีใครมา zap sentry มันก็ยิง sentry ทิ้งเลยก็ได้ ขอ เล่นไปเรื่อยนี่ Soldier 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 ไม่ตายสักที เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอดขอขอดูไปหนึ่งอ๋อ โอ้ยโอ้เว้ย โอ้ damage เข้าแค่สี่ต้องวิ่งแล้วแหละวิ่งวิ่ง วิ่งแล้วโจมตีด้านบนละ นี่เจอปืนเล็กหน่อยเจอปืนเล็กปืนเล็กมันยิงรัวเจอเจอโอ้ยตายเพราะปืนเล็กนั่นแหละไอ้สัตว์เอ้ย นี่เอาปืนอ่าเดี๋ยวเห็นเห็นเห็น Soldier นี่ Soldier นี่นี่อ๋อไม่โดนอีก ตรงนี้ไม่อีก แม่งเลย ปืนกูรี เออ เออเออตายซะโอ้โอ้ Soldier เดี๋ยวโอ้โหเลือดเหลือกระปิกเดียวเลือดเหลือสามตายแน่ น่าจะไม่รอดแล้วเขารอบเนี้ยเลือดเหลือสามขนาดเนี้ย ไปเอาเลือดไปหนึ่งโอเคอาจจะรอดก็ได้อาจจะรอด แต่มันต้องไปเอาวันนั้นให้ด่านชนะแต่นูแต่ดูแล้วน่าจะไม่ถึงแน่เลยคนขวางนี่ไง อู้อู้โอเคไป ไปสู้ ดูแล้วบ้างโอเคมาแล้วมาแล้ว ว้า เชี่ยตกใจเลย โอ้ยหมอนั่นมันตายตอนที่กูตายพอดีเลย โอ้ โอ้โซเจอ <laughs> เด้งเลยเด้ง <laughs> ไปแล้วไปแล้ว นี่นี่นี่เป็นไงล่ะ ผมผม ฆ่าศัตรูได้แค่นิดเดียวเองเป็นไงล่ะ ที่เหลือคือกูตาย โอ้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  โอ้ติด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 เออ อือหือ ไม่รอด เออเรียบร้อยห้ามเกิดใหม่เราได้แค่ยี่สิบเอ็ดเองฝั่งเขาได้ยี่สิบห้าเลยเว้ย อือหืออือหืออ้าวนี่อะไรเนี่ย ฮะ โอเค ไปเล่นอีกรอบกันดีกว่า เออมาเดี๋ยวจะทำเสร็จเอาด่านนี้แล้วกันไปดูด่านอะไรแหละไม่ไม่เคยเล่น น่าจะนานนะรอบเนี้ย รอนานแน่นอนดูเวลาแป๊บนึงโอ้ย มันช้าเหลือเกิน ว้าวมันช้ามากเลยเมื่อเราจะโหลดโอ้โหลดเสร็จสักที น่าอะไรวะเนี่ยอวกาศเลยเอาตัวเดิมนี่บ้องบ้องบ้อง เออมันออกทางไหนเออ แล้วมันตรงนั้นไปได้อะ โอ้แล้วมันออกทางไหนเนี่ยตรงเท้าตรงมือนี้ด้วยไม่เคยเล่นด่านเนี้ย เฮ้ย อยู่ไหนวะ นี่นี่ท่าอะไรไม่รู้ ผมไม่มี ผมไม่มีคอมไปเล่น Team Fortress จริงเลยนะ แล้วก็ไม่มีเงินด้วย แล้วก็ไม่ แล้วก็ไม่โหลดในโทรศัพท์ด้วย คือโหลดใน Google แล้วมันเป็นของปลอมอะดิ ก็เลยไม่ทำสักทีอ่ะ อืม นี่เก็บลูกกระสุน ดีไหม เสียงไม่เข้าเลยเว้ย เออ นี่ไงเสียงเริ่มมาแล้ว โอเค ผมอาจจะพากน้อยหน่อยนะ อาจจะบอกวิธีทำให้ผมมีเสียงก็คือผมอัดใน CapCut ให้ แล้วก็เวลาผมใช้อันเนี้ย คือมันจะไม่มีเสียงเว้ย คือมันจะไม่มีเสียงนะ เวลาผมอัดอันเนี้ย คือเสียงแม่งน้อยมากเลย โอ้ยแป๊บนึงนะ คือได้ยินเสียงผมพากย์เนี้ย ผมต้องเอาปากตัวเองไปใกล้โทรศัพท์มากเลยนะเว้ย แม่งนานชิบหายเลย คือผมไม่ค่อยเป็นคนที่กล้าพากย์เท่าไหร่ นี่เป็นคลิปแรกที่ผมพากย์แบบพากย์เต็มที่ คือไม่ใส่เพลงละ ผมจะพากย์อย่างเดียวแล้วอันเนี้ย ไม่เคยทำนะ ปกติใส่เพลงด้วย เออ คนดูจะชอบหรือเปล่านะ ถ้าเกิดไม่ชอบก็บอกใต้คอมเมนต์ได้นะ โอ้บอง โอ้บอง บอง บอง โอเคเปลี่ยนละ โอ้ฮะ น่ายิงหัวแล้ว ตรงนั้นอะแตกง่ายเหลือเกิน โอ้ พระเจ้า ต้องฆ่าอีกกี่รอบเดี๋ยวถึงจะยึดตรงนี้ไปได้เนี่ย โอ้ โอ้ มันฆ่ายากฆ่าเย็นเหลือเกินเนาะ โอ้ โอ้ ใครโทรศัพท์กาก ผมจะไม่นำเสนอแอปที่ทำให้โทรศัพท์ผมลื่น เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะนำเสนอให้ดูว่าอันไหนทำให้คลิปของผมมันลื่นขนาดนี้ และไม่โทรศัพท์ของผมนั้นเล่นเกมแบบที่มีสเปคสูงได้ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูนะ อาจจะเป็นคลิปสั้นหรือไม่ก็คลิปยาวเนี่ยแหละ โอ้ นานเหลือเกิน ปวดนิ้ว ตรงนี้ โอ้ ลืม โอ้ สปาย โอ้ หายตัวต่อหน้า สเกล สเกลไปนึง สเกลอาจจะตายแล้วก็ได้ โอ้ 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 ยิงยากยิงเย็นเหลือเกิน ไม่ ไม่เคยเล่น คนไม่เคยเล่นด่านนี้มันเล่นไม่เป็นเว้ย หวังว่าผมจะยึดตรงนี้ได้แล้วกันนะ เมื่อกี้เหมือนสีแดงนะ อ๋อจริงด้วยจริงด้วยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้เกือบตายโอ้ตายแล้วอืมตัวปิวด้วยเอา เล่นเป็นโจ๊กเลย เออ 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 ลองสุ่มดีกว่าได้โซเจอร์วะ ผมคิดว่าเราควรลองเล่น ให้นานกว่านี้ดีไหม มานานไหม ทุกคนได้ยินเสียงพี่ผมเปิดเพลงไหม โอเค ไม่ได้ยินใช่ไหม เดี๋ยวนี่ยึดเถอะอย่าเข้ามาว้า เออตกเขานี่ตายตลอดเลย ยังตายสองรอบแล้วด้วย โอ้ฉันขอให้นายชนะ ผมว่าผมจะชนะนะด่านนี้ถ้าเกิดไม่ชนะก็แบบ ไม่เปลี่ยนฝั่งลองลองอีกรอบนึง โอ้ ถึงเถอะถึง ไม่ถึงโอ้มันถึงแหละแต่มันไม่โดนด้วยซ้ำแอบก่อน วันหนึ่งขอเก็บ นี่ โอ้หายไปแล้วโอ้ ไม่ใครมันเอาอะไรมันยัดใส่หน้าวะเห็นเต็มๆเอาฝั่งนู้นแน่เลย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันหนึ่งวันหนึ่งข้ามข้ามไปยึด จะยึดแล้ว อย่าเข้ามาเอ้ยโดนด้วยตายด้วย มั่ว อันนี้เล่นมั่วจนโดนเนี่ยอันนี้เล่นมั่วจนโดนแน่เลย โคตรมั่วตอนเนี้ย โอ้โห คือผมอัดดูนะคือผมขีดเสียงคือแบบ น้อยมากเลยเว้ย เงียบกิ๊บ มันเป็นคลื่นเสียงครับผมไม่รู้ โปรแกรมอัดใช้ CapCut อยากถามอะไรมาก็ถามมาได้เลยนะใต้คอมเมนต์ เออนี่ยึดฐานได้แล้วหนึ่งฐาน น่าจะดีขึ้นนะ มันนานอะ มันนานมากเลย คนดูก็ฟังผมบ่นไปเรื่อยแล้วกันนะ ไปหาขนมมากินด้วยก็ได้ โอ้พระเจ้าไม่มีคนเลยอ่ะ คนหายไปไหนหมด หรือว่า เราอยู่เซิร์ฟเวอร์ไว้แล้วนะ โอ้ยังมีคนอยู่ ทีมแล้วเนี่ยแหละ โอ้ไม่ตายสิ คนน้อยทีมแดงมันตายแค่คนเดียวแล้วมันมันไม่มีสักทีเอา ลืมตายเยอะแล้ว ผมเป็นสีแดงอยู่ตลอดเลยข้างขวา โอ้ จริงด้วยจริงด้วยออกไปเออเออ คือผมติดไฟตัวเองตายใช่ไหม โอ้สปายสปาย กระโดดแล้วโอ้ยเผยยิงอีกเดี๋ยวเอากระสุนเพิ่ม เอ้าลืมเอากระสุนเฮ้ย เนี่ยเอ้า เอ้า มันวิ่งเร็วอะสเกลยิงไม่ค่อยโดน ตายไหมแล้วผมจะตายกันแน่ หายไปแล้ว สเกลบองหายอ๋ออยู่นู่น โอ้ พระเจ้ายังได้ยี่สิบสองแล้วทำไมปืนกูติด แบบนั้นนะ เฮ้ย ฝั่งใครชนะกันแน่วะ ฝั่งนู้นเหรอ ฝั่งสีแดงหรือว่าฝั่งสีเขียววะ เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์แน่เลยถ้าเกิดเอาเป็นสี ฟ้า เพราะว่าถ้าเกิดเขาเอาสีฟ้ามันอาจจะติดลิขสิทธิ์แน่เลย เขาเลยไปทำเป็นสีเขียวแทนเนาะ เกมนี้ผมเล่นทุกวันนะ ยังมีคลิปมากกว่านี้อีก โอ้ ได้ยินเสียงไหม นั่นคือเสียงพี่ผมที่เปิด นั่นคือเสียงพี่ผมที่ เปิดเพลงอยู่นะ ย้ำนะว่าพี่ผมอะ คือพี่ผมอยู่ข้างนอกแล้วผมไม่ปิดประตูด้วย ผมขี้เกียจไปเดินปิดประตูประตูบ้านอยู่ใกล้ก็จริงนะแต่มันขี้เกียจ ปิดไม่มิดอะ ผมปิดประตูบ้านตัวเองไม่มิด โอ้บรรจุบรรจุ อันนี้ต้องได้สักหนึ่งอันแล้วแหละ อาจจะได้คะแนนเยอะกว่าที่คิด โดน โดนหนึ่งนัดที่เหลือไม่โอ้ ได้โปรดอย่าเข้ามาใกล้ อย่าเข้ามาใกล้ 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 โอ้ อย่าเข้ามา อย่าเออ ตายละ นานเหลือเกิน คลิปนี้มันน่าจะยาวสักสาม น่าจะยี่สิบนาทีมั้ง ยี่สิบนาที สาม ยี่สิบ ช่างมันเถอะ ถือว่าช่างมันแล้วกัน ยิงยิงยิง ยิงมั่วซั่วมั่วไปหมดแล้ว โอ้พระเจ้าโคตรมั่วเลยตอนเนี้ย อืมอืม ออกไป เรายังไม่ได้ยึดฐานได้เลย แล้วเราโซเจอร์จะตายแล้วนะ โอ้ ตายระเบิดตัวเองซะงั้น โอ้ยตายเซ ได้ยินเสียงผมไหม โอ้โห ไม่ค่อยได้พูดเลย ปุ่มเสียงโทรศัพท์อันนี้อยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นี่ โอ้โอ้กูตายอีกแล้ว มันนานเหลือเกินเนาะ คือถ้าเกิดทุกคนไม่ดูเนี่ย คลิปนี้ก็จะแบบ จะไม่ทำแบบคลิปแบบมีเสียงต่อไปแล้วนะ คือผมที่อยากทำ YouTube เนี่ยผมทำ YouTube ปี สองพันยี่สิบสอง คือผมทำ YouTube มาหลายปี คือผมลง วิดีโอสั้นไปคลิปแรกปกติผมทำคลิปยาวแต่ผมเผลอกดผิดไงก็เลยเป็นคลิปสั้นแทน ซึ่งมันก็โคตรโง่เลยนะ คลิปนั้นอะ มันเป็นคลิปแรกอะเนาะ มันก็ต้องโง่ไปเป็นพิเศษ แต่แต่ตอนนี้ ผมคิดว่าผมจะทำแบบ อัดวิดีโอแล้วนะ คือจะไม่ทำคลิปช็อตแล้วมั้ง มั้งนะ ผมไม่แน่ใจผมควรทำคลิปช็อตต่อไปไหม คอนเทนต์หน้าทุกคนอยากให้ผมทำอะไรก็ ตอบมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ ผมก็บ่นไปเรื่อยเปื่อยอะ ชีวิตผมก็ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นอะ ไม่บอกชื่อโรงเรียน ผมบอกไว้นะผมไม่บอกชื่อโรงเรียนหรอก เอ๊ะ โอ้ ไปทำอะไรด้านบนนั้นวะนั่นน่ะ เออตอนแรกกลัวขึ้นไปนี่ว่าเย็น เออผมเหนื่อยปากตัวเองมากเลยอยากกินน้ำแต่น้ำอยู่ไกล แป๊บนึงนะรอผมกินน้ำแป๊บนึง โอ้ไปกินน้ำมาแล้ว คือผมว่าวางน้ำไว้ในห้องอ่ะ ผมวางน้ำไว้ในห้อง มันเลยกินง่ายๆหน่อย ผมเหนื่อยมากเลยตอนนี้ คืออยากนอนก็อยากนอนแต่ ต้องลุกขึ้นมาอัดวิดีโอแล้วก็ทำคลิป เออส่วนคลิปที่ผมดองไว้คือผมจะไม่ให้ดูนะมันเป็นคลิป ตอนที่ผมทำอีเวนต์นะ คืออีเวนต์ในเกม เออเดี๋ยวทุกคนก็ได้ดูเองแหละ ผมมีต้นถั่วอยู่สามต้นนะ แต่นี่ผมมาลองอัดเกมนี้ก่อนอาจจะมีคนดูเพิ่มก็ได้ ทุกคนยังจำอันที่แล้วได้ไหมมีคนดูหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าเลยนะผมเลยจะทำต่อ อันนี้เป็น อี พี สอง โอ้ยนั่นมันอยู่ด้านบนหรือมันลงไปแล้วนั่นแหละ เออมันยังอยู่ด้านบนมันนึงรอขึ้นไปด้านบนแป๊บ เฮ้ยเจอคนยิง ได้สาม คือภาพในเกมของสเกลมันเร็วมากสเกลนี่วะ โอ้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 จักจักดินจักงอเรียบร้อย ตีนไปติดพื้นแล้วก็ชักดินชักงอเลย โอ้ ชีวิต let's go let's go ปิดทาง ทางนี้ นี่ต้องเดินไปแบบ ไม่สเกลมันเดินมาวิ่งวะเนี่ย แต่ตัวความเร็วไม่เท่ากัน แต่บางตัวความเร็วเท่ากันมีสองตัวที่ความเร็วเท่ากันมันก็สามตัว เออ หือ ไฟมันยิงไกลจังเลย รับหลังเนี่ยผมจะเปิด frame rate เต็มแล้วลองเล่นดูนะ แบบไม่อัดวิดีโอด้วยว่ามันจะเป็นไงเดี๋ยวผมจะไปลองดูให้ ปิ้ว ปิ้ว spy ปิ้ว ไม่โดนเลยมาแล้วมาแล้วปิ้วปิ้ว ไม่เห็นไม่เห็นโดนสักเม็ด ดูดูแป๊บนึง โอ้โห ว่ากากมาก ยิงเม็ดหนึ่ง เอ๊ะ อ๋อโดนด้วยนี่ว่า มันไม่มีคนแล้วอ๋อ ข้างๆข้างๆยังมีสเกลสเกลโอ้โอ้ โอ้ ไม่มีใครวาง sentry เลยอืมเดี๋ยวเวลา หาคนไม่เจอเลย คนหายไปไหนหมดแล้วเหลือแค่สามคนตายเกลี้ยงแล้ว ยังไงก็ คลิปนี้น่าจะมีเวลาอันสมควรแล้วมั้งผมคิดว่านะ น่าจะปิดคลิปในสามวิ ลาก่อนบาย ขอให้โชคดีนะ